สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการซื้อของใน Pop Mart นะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ คำสั่งซื้อแรกนะครับ ลดไปถึง ห้า ดอลลาร์เลยนะครับ ซึ่งถูกกว่าไปเดินซื้อเองนะครับ ของแท้ถูกชัวร์ครับ สั่งจาก Shop Official โดยตรงเลยนะครับ โปรโมชั่นนี้จะถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับ เนี่ยครับเขาจะบอกเลยนะครับ คูปอง ห้า ดอลลาร์นะครับสำหรับการสั่งซื้อครั้งแรกนะครับ เข้าเว็บไปเลยครับผม เข้าเว็บไปปุ๊บ กดที่ My Account นะครับ My Account แล้วก็สมัครใหม่เลยครับ Create one นะครับตรงนี้ แล้วก็ใส่ข้อมูลส่วนตัวครับ ก็อีเมลแล้วก็สมัครไปครับ เพื่อที่จะสั่งซื้อ โดยการสั่งซื้อเนี้ยสามารถจ่ายผ่าน True Money Wallet ได้ด้วยนะครับ โดยจ่ายเป็น Virtual Card นะครับ เป็นการ์ดจำลองขึ้นของเขาที่ของแอป True Wallet True Money Wallet นะครับ ซึ่งถ้าเกิดรวมภาษีแล้วผมลองซื้อมาแล้วก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ถ้าเกิดรวมรวมหักนู่นนี่นั่นก็ประมาณ สองร้อยสี่สิบแปด บาทนะครับ ผมก็ตีกลมๆว่า สองร้อยห้าสิบ นะครับ ครับแล้วก็สมัครใหม่ไปได้เลยนะครับ นี่ครับ ก็ยืนยันอีเมลของตัวเองนะครับ แล้วยืนยันเสร็จปุ๊บ แล้วก็กดอันแรกนะครับ I have verified email เรียบร้อยนะครับ ยืนยันเรียบร้อยแล้ว พอเสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นอย่างนี้มาไม่ต้องตกใจนะครับ ก็กด continue ต่อไปได้เลยนะครับ พอกดมาแล้วนะครับ ก็ให้ไปดูที่ my account ตรงนี้นะครับ แล้วก็ my coupon นะครับ นี่ มันจะขึ้นมาเลยนะครับ ตรงนี้ เนี่ยครับ ลด ห้า ดอลลาร์นะครับ ถ้าเกิดมีคำสั่งซื้อมากกว่า ห้า ดอลลาร์จุดศูนย์หนึ่งนะครับ ก็คือจะลดได้เลยครับ ผมไปกดช็อปได้เลยครับ หรือกดข้อมูลตรงนี้เพื่อดูคอลเลกชันที่ลูกค้าที่ทุกคนอยากได้เลยครับ อย่าง Dimoo นะครับผมก็กดไปนะครับ ก็ลองดูซักคอลเลกชันครับ เขาก็จะส่งมาเป็นกล่องสุ่มให้ มันจะเป็น อย่างคอลเลกชันใหม่ก็จะราคากำลังสูงอยู่นะครับตอนนี้ ก็ลดได้เหมือนกัน สมมุติว่าจะเป็นของ Addams Family นะครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บ ให้เรากด buy now เลยครับ คำสั่งซื้อแรกนะครับ คำสั่งซื้อแรกมันจะลดเลย และที่สำคัญนะครับ ส่งฟรีด้วยครับผม ทีนี้ก็ให้เรา add ที่อยู่เข้าไปนะครับ ซึ่งที่อยู่เนี่ยสามารถใส่ภาษาไทยได้นะครับ ชื่อก็เป็นภาษาอังกฤษดีกว่าครับ แต่ว่าที่อยู่เป็นภาษาไทยได้เหมือนกัน หรือว่าเอาเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ครับ เพราะว่าเขาจะปริ้นมาแปะแล้วก็ส่งมาที่ไทยเหมือนกันครับ ก็ใส่ข้อมูลส่วนตัวส่วนบุคคลเข้าไปนะครับ มันใส่ไม่ใส่ได้ใส่ข้อความได้ไม่เกิน สามสิบ ตัวอักขระนะครับ กดกดติ๊กถูกไปก็ได้นะครับ แล้วก็กด save ไว้นะครับ พอกด save ปุ๊บเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ให้กด save แล้วก็ยืนยันต่อ นี่ไม่พอกดตรงนั้นปุ๊บใช่ไหมครับ มันก็จะขึ้น coupon code มาให้ใส่นะครับ แล้วก็ใส่ไปครับ เราจำได้ไหมครับว่าคืออะไร P O P M R A T นะครับ ศูนย์ห้า นะครับ แล้วก็กด apply เข้าไปนะครับ พอกด apply ปุ๊บมันก็จะขึ้นนะครับ verify code successfully นะครับ ก็คือใช้โค้ดเสร็จแล้ว มันก็จะขึ้น offer discount วันนี้ลบห้าดอลลาร์นะครับ มันก็จะที่เราต้องจ่ายก็คือ หกจุดเก้าศูนย์ ยู เอส ดี นะครับ แล้วก็ไปคำนวณค่าเงินในปัจจุบันนะครับนะครับ สองร้อยสามสิบห้าจุดแปดสอง บาท แต่ถ้าเกิดจ่ายผ่านแอปของ True Money Wallet ก็จะรวมโดนภาษีไปก็ตกอยู่ประมาณ สองร้อยสี่สิบแปด บาทกว่าๆนะครับ เดี๋ยวว่าตีกลมๆก็ สองร้อยห้าสิบ นะครับ พอเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เรา เลือกนะครับว่าเราจะจ่าย เราก็ต้องจ่ายผ่านบัตร credit card อยู่แล้วนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้เป็นบัตร debit card จ่ายได้ด้วย สักครู่นะครับ ผมขอทำให้เห็นชัดเจนเลยว่าสั่งได้และได้จริงๆนะครับ สำหรับคนที่สมัครใหม่ทุกท่านได้เลยนะครับผม นี่ครับเรียบร้อยครับ เพียงแค่นี้นะครับ เราก็รอของอย่างเดียวเลยครับ ก็เรียบร้อยครับออเดอร์กำลังเขาก็ต้องรอให้ทาง Pop Mart เขาจัดการนะครับ ทีนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วครับ สมัคร เรียบร้อยซื้อของได้จริง ๆ นะครับ ว่าเป็นเว็บ Official จริงๆนะครับ มันอยู่กับที่ลูกค้าเอ้ยอยู่ที่ทุกท่านนะครับ ว่าต้องการที่จะเป็น collection ไหนนะครับ โอเคครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ